สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ นกกวักยางนะครับนกกวักยาง ส่วนนกกวักสตาฟก็มีนะครับนกกวักสตาฟก็มีอันนี้จะเป็นรีวิวของนกยางนะครับ นกยางของร้านบังดุลเนี่ยจะทำด้วยยางพื้นรองเท้านะครับจากโรงงานนะครับ เอาที่เขาทำ พื้นรองเท้านะครับแล้วก็มา มาขัดให้เหมือนนกแล้วก็มาทาสีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับว่านกยาง ของร้านบังดุลเนี่ยมีรายละเอียดยังไงนะครับ ฐานของมันนะครับสีเขียวๆเนี่ยจะเป็น feature board นะครับ feature board feature board นะครับแล้วก็ ปากของมันนะครับปากปากนกนะครับ จะเป็นไม้นะครับทำด้วยวัสดุไม้นะครับ ปากจะเป็นไม้นะครับ แล้วก็ ลูกตานะครับ ลูกตาจะเป็นลูกปัดนะครับทาสีเป็นสีดำนะครับลูกปัด ลูกปัดจะทาสีเป็นสีดำนะครับ แล้วก็หน้าอก จะเป็นสีขาวนะครับ ด้านใต้จะเป็นสี สีส้มนะครับสีส้ม แล้วก็ขาจะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลือง เป็นหลอดนะครับใช้เป็นหลอดนะครับ อ่ามีหางนะครับมีหาง มีหางจะงอยขึ้นนะครับ มีหางจะงอยขึ้นแล้วก็มีปีก ปีกนิดนึงนะครับปีกเกิน สองข้างนี้นะครับ อ่าด้านหลังเป็นสีดำนะครับ อ่าใครที่สนใจนกกวักยาง มีบริการเก็บเงินปลายทางเป็นชุดเป็นเซ็ตพร้อมบ่วงพร้อมอะไรก็มีนะครับ โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับหรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ใครที่ไม่เล่นไลน์ไม่เป็นก็โทรหาได้เลยครับเบอร์โทรก็ด้านล่างคลิปเลยนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ จะปรึกษาเรื่องอะไรก็ สอบถามได้ครับนะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับตอนนี้สมาชิกก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนแล้วนะครับ อ่าครับผมสวัสดีครับ